โยมต้องปลุกธาตุขันธ์ตัวเองอยู่บ่อยๆ มนุษย์นั้นที่ตื่นรู้แล้ว ความกลัวก็ดี ความหดหู่ใจก็ดี ความเศร้าหมองใจก็ดี จะหายเป็นปลิดทิ้ง ถ้าโยมมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้ว โยมจะเป็นที่พึ่งของคนอื่นเขาได้ จะไม่ต้องตกเป็นภาระของใคร เมื่อโยมทำภาระของโยมนั้น รู้ภาระหน้าที่ของตัวเองแล้ว โยมจะเรียกว่าช่วยเหลือตัวเองได้ เพราะว่ากรรมของมนุษย์นั้นมีของใครของมัน โยมต้องการจะช่วยเหลือใคร โยมต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อน โยมจะเผื่อแผ่ให้ใครอิ่ม โยมก็ต้องอิ่มก่อน โยมจะให้ใครรู้ได้ โยมก็ต้องรู้ก่อน โยมจะบอกรสชาติให้คนอื่นว่าเป็นอย่างไร โยมก็ต้องรู้รสชาติเสียก่อน นี่เรียกว่าตัวรู้ ตัวปัญญาโดยแท้ ที่จะทำให้โยมนั้นพ้นทุกข์ได้ ละวางได้ ไม่ยึด ไม่ติดได้ สิ่งเหล่านี้ที่โยมมาเจริญกรรมฐานนี้ เพื่อให้โยมรู้กรรมเป็นพื้นฐาน ว่าโยมได้ละอะไรลงไปบ้างแล้ว เพราะหัวใจของกรรมฐานนั่นคือการละ โยมจะละได้มากแค่ไหน โยมต้องอาศัยความเพียร โยมจะเข้าเจริญกรรมฐาน ถ้าโยมไม่มีความเพียรโยมก็ไม่ถึง หัวใจของกรรมฐานได้ ความเพียรคือกำลังอย่างยิ่งยวด ที่โยมจะสร้างบารมี คนจะพ้นทุกข์ได้ก็ต้องด้วยความเพียร ความเพียรจะมีกำลังได้ โยมก็ต้องมีความเชื่อ ความศรัทธา โยมมีแต่ความเพียร แต่โยมไม่มีความเชื่อ ความศรัทธา ความเพียรโยมก็ไม่มีผล โยมมีแต่ความเชื่อ ความศรัทธา แต่ไม่มีความเพียร โยมก็จะงมงายแต่อย่างเดียว หากโยมมีความเพียรอย่างเดียว โยมไม่มีปัญญา ความเพียรก็ไม่มีประโยชน์ ทุกอย่างต้องมีองค์ประกอบเกื้อหนุนกันทั้งนั้น